<laughs> อ้าปากใส่เลย สวยงามมาก คนเยอะมากครับพี่น้อง ดู ตัวนี้ก็สวย ขณะนี้เครื่องบินกำลังออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ มุ่งสู่สิงคโปร์ครับผม ตอนนี้ก็ถึงน่านฟ้าของสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนครับผม ถึงสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วครับ Welcome to Singapore. Singapore Airport. Landing already.
Hey, why are we going up?
ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเที่ยว ไปเบิ่งรอบๆ สิงคโปร์เลยพี่น้อง เดี๋ยวกำลังจะไปเที่ยวเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพาไปเที่ยว ไปเที่ยวกัน เป็น City Hall โอ้ เมืองเพิ่นพี่น้อง สะอาดสะอาด สวยงามหลาย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสิงโต โลโก้ของสิงคโปร์ครับพี่น้อง ปาดพี่น้อง ทัวร์หลายครับ คนหลายคักแน่ๆ ไป เราไปดูสิงโตกัน ไม่มาเรามาไม่เจอเด้ นี่ พ่นน้ำ ตัวเล็ก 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 สิงคโปร์ ก็จะถึงพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ คนหลายหลาย ทัวร์หลายๆ เปีย ดูคน เยอะมาก มาในตรงนี้จุด meeting point จุดชมวิวของสิงคโปร์ครับ ถ้าใครมาว่าบางเหนียมาถึงนี่พี่น้อง โอเค นี่ <laughs> อ้าปากใส่เลย สวยงามมาก คนเยอะมากครับพี่น้อง ดู ตรงนี้ก็สวย นี่เลยครับ รอบๆ Welcome to Singapore. ว้าว สวยงามมาก โรงแรมนี้ คนเยอะแยะเลยครับ ทัวร์เยอะมาก คนทั่วมุมโลกเลยพี่น้อง มาเที่ยวกัน เออ สะออน คนหลายๆ เย็นสบายมาก โอ้ย จับ <laughs> จับน้ำ จับน้ำ อ่ะ มื้อนี้พี่น้อง พาชมวิวนี่แหละ ของสัญลักษณ์ของสิงคโปร์เนี่ยพี่น้อง ชมวิวเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ เอาเบาๆ เอาบ่หลาย เอาพอให้ฮู้ว่า โอเค สิงคโปร์ตรงนี้นะ สัญลักษณ์พี่น้องเนาะ มื้ออื่นมีหมู่อยู่คนอยู่สิงคโปร์แล้วมา 30 ปีแล้วครับ เพิ่นสิพาไปหากินของแซ่บๆ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปเบิ่งที่พี่น้องนะ มื้อนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ciao ciao Auf Wiedersehen ขอบคุณเยียๆ บ๊ายบาย Love you all บ๊ายบาย